เล่าเรื่องพระนเรศวรมหาราช ย้อนรอยมหาราชผู้กอบกู้เอกราชไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราช ทรงประสูติที่พิษณุโลก แต่ต้องไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ที่นั่นพระองค์ทรงเรียนรู้พิชัยสงครามและเห็นความทุกข์ของชาวสยาม ปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ณ เมืองแครงพระองค์ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพ อยุธยาจะไม่เป็นเมืองขึ้นพม่าอีกต่อไป จุดสูงสุดคือ ยุทธหัตถี ปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระองค์ทรงชนช้างกับพระมหาอุปราชา กษัตริย์พม่าด้วยพระแสงของง้าวอันคมกริบ พระองค์ทรงพฟันถูกพระอังสาขวาของพระมหาอุปราชา ทำให้พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง ชัยชนะครั้งนี้ปกป้องเอกราชไทยไว้ได้อย่างมั่นคงสร้างขวัญกำลังใจให้คนทั้งแผ่นดิน พระนเรศวรมหาราชทรงขยายอาณาเขตฟื้นฟูประเทศ ทรงเป็นทั้งนักรบผู้เก่งกาจและนักปกครองผู้ทรงธรรม แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต่พระเกียรติคุณและวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ยังคงจารึกในหัวใจคนไทยตลอดไป ภูมิใจในความเป็นไทย